ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งเก้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมและฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยโดยการฉีดล้างทำความสะอาดจัดเก็บสิ่งของเศษขยะและสิ่งปฏิกูลต่างๆณโรงเรียนป่าบอนต่ำโรงเรียนอนุบาลป่าบอนและวัดป่าบอนตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบผ้าห่มกันหนาวกองบัญชาการกองทัพไทยในโครงการกองบัญชาการกองทัพไทยร่วมใจต้านภัยหนาวเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้สูงอายุและผู้พิการที่ประสบภัยหนาวจำนวนหนึ่งร้อยผืนโดยมีผู้นำชุมชนให้การต้อนรับและร่วมลงพื้นที่แจกจ่ายผ้าห่มกันหนาวณพื้นที่บ้านหนองหล่มตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโครงการเจ็ดสิบพรรษาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเทิดไท้องค์ราชันดำเนินการให้การต้อนรับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดในการเข้ามาศึกษาวิธีการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษเพื่อนำความรู้ไปดำเนินการประยุกต์ใช้และขยายผลต่อให้กับครอบครัวณโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโครงการเจ็ดสิบพรรษาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ